ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับพระคำวันละ 5 นาทีสาระดีๆที่จะนำพี่น้องนะคะเข้าสู่พระคำของพระเจ้าที่จะเป็นพระพรด้วยกันนะคะพี่น้องคะวันนี้ก็อยากจะนำพระพรของพระเจ้ามาผ่านหัวข้อที่บอกว่าผู้เชื่อที่ตั้งใจติดตามพระคริสต์นะคะว่าเรามาดูในพระธรรมกิจการบทที่ 12 ข้อที่ 1-5 นะคะเป็นการที่พูดถึงผู้เชื่ออัครสาวกของพระเยซูคริสต์นะคะ เรามาดูว่าพระธรรมตอนนี้เป็นผู้เชื่อที่ติดตามพระคริสต์ยังไงนะคะอยากจะให้เห็นถึงชีวิตของ ผู้เชื่ออย่างชีวิตของยากอบเรามาเรียนรู้ด้วยกันว่ายากอบเนี่ยมีชีวิตยังไงในการติดตาม พระเยซูคริสต์นะคะเป็นสาวกของพระเจ้าอย่างน้อย3ใจด้วยกันเรามาดูซิว่า3ใจของยากอบมีอะไรบ้างนะคะเราจะเห็นว่าสาวกของพระเยซูคริสต์ก็ถูกเรียกนะคะจากส่วนต่างๆมากมายเป็นชาวประมงบ้างนะคะเป็นเลวีคนเก็บภาษีบ้างแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ1นะคะเราจะเห็นว่าใจที่ต้องยอมให้พระคริสต์เปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะเห็นนะคะว่าพระเยซูคริสต์นะคะเรียกเปโตรนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะก็ยอมเปโตรกับเพื่อนๆก็ยอมจากการหาปลาอยู่ก็ยอมที่จะมาติดตามพระเยซูคริสต์นะคะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนะคะที่เราจะยอมมาติดตามพระเยซูคริสต์ทั้งๆที่เรามีชีวิตที่เป็นไงคะ มีความคุ้นเคยกับความเป็นอยู่มีบ้านมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะเวลานั้นเปโตรกับเพื่อนๆนะคะอย่างยากอบหรือหลายคนก็ยอมติดตามองค์พระเยซูคริสต์นะคะค่ะเราจะเห็นว่าเป็นคนที่ใส่ใจร้อนนะคะยากอบเป็นคนที่ใส่ใจร้อนเราดูจากลูกาบทที่9ข้อ54นะคะก็ยากอบนะคะกับยอนก็พูดกันว่าขอพระเยซูให้เราอธิษฐานขอไฟลงมาเผาเลยนะคะจากการที่เกิดเหตุการณ์เราก็ใจร้อนนะคะยากอบเป็นคนที่ใจร้อนเรามาดูนะคะว่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดว่า มีนิสัยมักใหญ่ไฟสูงนะคะสาวกของพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้เป็นคนที่ perfect อย่างที่เราคิดไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะยากอบเป็นคนที่มักใหญ่ไฟสูงเห็นจากการที่คุยกันนะคะกับญาติพี่น้องว่าเรานะคะจะขึ้นมาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ใครจะอยู่ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวานะคะเราจะเห็นนะคะว่าเขาคิดว่าพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์นะคะที่เหมือนกับเป็นกษัตริย์ที่เหมือนอยู่บนโลกใบนี้นะคะไม่ได้มองถึง โลกหน้านะคะและสิ่งหนึ่งที่ยากอบมีนะคะก็คือใจที่ยอมรับการถูกสร้างจากพระคริสต์นะคะแน่นอนว่าเขามีความเป็นตัวเองมีความเป็นตัวตนของตัวเองทั้งใจร้อนบ้างทั้งใจที่เกิดกิเลสบ้างนะคะเหมือนเราหลายครั้งเราก็เป็นนะคะพี่น้องเป็นความเป็นตัวเองมีความบาปมีความอยากได้อยากมีนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งคือยากอบยอมให้พระเยซูคริสต์เปลี่ยนชีวิตของเขานะคะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะ จากโอกาสพิเศษในการรับใช้พระเจ้านะคะถ้าเราดูนะคะพี่น้องยากอบก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เหมือนสาวกคนอื่นนะคะพี่น้องก็เหมือนกันหากเรามาคริสตจักรเราก็เข้าใกล้พระเจ้าได้ไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่อะไรเราก็เห็นนะคะว่าเมื่อ พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์สาวกของพระองค์ก็เห็นแล้วก็อยู่ด้วยเราก็เช่นเดียวกันหากมาคริสตจักรเราสามารถรับใช้พระเจ้าได้เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรได้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะเราเห็นว่ายากอบก็เล่าประสบการณ์ในการอธิษฐานในหลายๆอย่างเราก็เหมือนกันพี่น้องเลียนแบบชีวิตของยากอบได้เลยนะคะเราสามารถที่จะ ประกาศเรื่องราวในการอธิษฐานของเราเวลาเราอธิษฐานเผื่อใครเราเป็นพยานได้เวลาที่เรา ว่างๆเวลาที่เราทุกข์ใจเวลาที่เรามีความสุขเราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้นะคะพี่น้องเพื่อจะแบ่งปันให้กับ คนอื่นได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะคะอย่างที่พระเยซูคริสต์เนี่ยอธิษฐานนะคะที่สวนเกเสมานีตอน หัวเช้าในรุ่งเช้าเมื่อมีความทุกข์ใจเราก็เป็นไงคะฉวยโอกาสเวลาที่เรามีความทุกข์ใจสุขใจเราก็ใช้เวลาอธิษฐานเช่นเดียวกันนะคะและ3นะคะใจที่ยอมทุ่มเทในงานของพระคริสต์หลายครั้งนะคะความที่เป็นมนุษย์เชื่อว่ายากอบก็ท้อใจนะคะอยากจะกลับบ้านอยากจะกลับไปหาครอบครัวแต่สิ่งหนึ่งนะคะไม่เคยท้อใจในด้านการรับใช้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องก็ฉวยโอกาสเหมือนอย่างยากอบได้ที่รับใช้พระเจ้าไม่กลัวแม้จะถูกต่อต้านในความเชื่อหลังจากที่พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์แล้วนะคะหลายคนก็เป็นไงคะเจอการคุกคามต่อต้านจากเวลาที่เขาไปประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์สาวกหลายคนก็โดนทำร้ายถึงตายนะคะเราก็จะเห็นยากอบก็เป็นคนหนึ่งที่โดนเหมือนกันนะคะแล้วก็เชื่อในแผนการของพระเจ้ายากอบเป็นผู้ที่เชื่อในแผนการของพระเจ้าเราก็สามารถเรียนรู้อย่างชีวิตยากอบได้เชื่อว่าพระเจ้าอยู่เหนือทุกสิ่งและพระเจ้านำเราทุกอย่างพี่น้องและพระเจ้าจะให้เราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นะคะ ผู้เชื่อที่มีใจเดินตามพระคริสต์นะคะชีวิตของยากอบที่เราเรียนรู้นะคะมี3ใจด้วยกัน 1. ใจที่ยอมให้พระคริสต์เปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้องยอมให้พระเยซูคริสต์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะหากเราเป็นผู้เชื่อแล้ว2นะคะใจที่ยอมรับการถูกสร้างจากพระเยซูคริสต์เมื่อเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้องรับการถูกสร้างนะคะ3นะคะใจที่ยอมทุ่มเทในการรับใช้พี่น้องจะเห็นไหมคะว่ามาเป็นสเต็ปนะคะ1เปลี่ยนแปลงชีวิต2ยอมให้ พระเยซูคริสต์นะคะสร้างเราและ3เราต้องนำพระพรจากพระเจ้าสร้างเราเนี่ยเป็นไงคะทุ่มเทให้กับงานรับใช้เพื่อคริสตจักรของเราจะได้เติบโตมากยิ่งขึ้นเพื่อลูกหลานในอนาคตของเราที่มีจิตวิญญาณที่เติบโตเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องและพระเจ้าอวยพรนะคะให้ช่วงนี้พี่น้องจะผ่านวิกฤตต่างๆไปได้เราจะยังคงอธิษฐานเผื่อพี่น้องเสมอนะคะผู้รับใช้ยังคงอธิษฐานเผื่อพี่น้องนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังค่ะสวัสดีค่ะ